เขาแดงดิ มุดเต็มขาเลย ใช่นี่
เอาตอนไหนก็กินเลยเด้อพี่น้องเด้อ
แดงไฟ
มามาพี่น้องมา
คือหมดจะขี้เคฟได้มื้อน่ะ คือบอกง่ายมันขี้เคฟได้ไหม
มาเด้อมาเด้อ หมูมีบุกกินหรอกกินเจียวไข่
ขี้เคฟตัวบอกง่ายเหมือนไล่ไล่
แซ่บมาก
ครับ กิน
เขาว่าแซ่บเหรอ
กินบอกไข่เจียว
โอ้ มื้อนี้อาหารกับข้าวเฮาก็มีหลายอย่างหลายแนวเด้อพี่น้องเอ้ย มากินแซ่บๆ เหมือนกันพี่น้อง
โอ้ย ดีใจเลย
ทอดไข่กับลาบเนื้อ ไปเอาทอดไข่ดีกว่า
ได้
ลาบเนื้อ
ทอดไข่แซ่บ
บ่มัก
นี่เนาะ ตำตีนไก่เฮา ย่างกระเพาะไปซะ
ทอดมันกินเป็น 10 กว่ารอบเลย ยังจำบ่ได้ มาเด้อ มาเด้อ ไข่เจียว ลาบเลือด อันนั้นย่างตีนย่างตีนบ่กินดอก กินกับข้าวกับไข่เจียวแซ่บ
เบียร์ยังไปเฮ็ดหยังอยู่พุ่น
ยังมาพร้อมได้เนี่ย อาจจะยานั่ง
อื่นกินได้
นั่งแล้ว สวนเฮามี
8 โมงก็กินได้แล้วสมพัก ถ้าผมมักจะกินตอนนี้แล้ว สมครับ แต่ซื้อหนาๆ โรงงานเอามาขายเป็นหยังคือหมิ่น เพราะว่ามันบ่คั่นตัวคิ้วออก
บ่
มันบ่คั่นน้ำคิ้วออก มันหมิ่นจะว่าบ่
เขาเฮ็ดขาย
หมิ่น หมิ่น
เขาคั่นๆ เขาน้ำเขายังบ่เท
มันบ่แม่นใส่สู้หรอก มันเอาใส่น้ำเก่า
มันบ่เปลี่ยนน้ำ คั่นมันก็
มันเอาใส่น้ำส้มผักเก่านะ มันสิหมิ่นแน่นั่นแหละ ใส่สู้ก็ได้นี่ คันสิใส่ เพราะว่าคั่นอันนั้นมันเอาบ่ได้ น้ำคิ้วอะ
ของเฮ็ดขายไว้เฮ็ดหยังดี
เอา
บ่เห็นว่าไปเบิ่งเขาเฮ็ด ถุงละ 20 บาท
เอา แล้วก็ขายดีพอ
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผิ่ง
ถุง 10 บาท ยำๆ ยำๆ
10 บาทได้ถุงละ 20 เลยแกงหน่อไม้เรา
เออ แม่นอยู่ แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผิ่ง
ถ่ายวิดีโออยู่ สิบอกว่ามันเคี้ยวเว้าให้ดอก บ่ตัดออกอะ เอาลงเด้อ เจ้าเว้าให้เอาสิออก
บอกเลย
จะบ่กินเบียร์บ่
กิน
เลิกกินตีน กินตีน กินตีน กินไก่เด้อ
ก็แสงหีไข่ย่องได้บ่ ติดน้ำลูกบ่
เออ แล้วพอยังบ่เห็นเราประเทศลาว
มาเด้อ
โหวตไปเด้อ เด้อ เด้อ เดี๋ยวค่อยไปบริหารประเทศ
นี่ ตามมาเขียวขี้โม่
กูเสือหัวแตกไปจักคนแล้ว
ไอ้เขียวบ้านหมอเนี่ย ขี้โม่ยิบหาย
บางไรกับกระเป๋ามันปิ้นขึ้นทุกคนน่ะ บ่กูบ่เสือทุกคนแล้ว
แต่ก่อนเด็กๆ มันใหญ่อยู่นี่ล่ะ ปทุมนี่ล่ะ
ว่ามันก็เอาตลอดมันอย่างเดียว
เฮ็ดงานสวนเนี่ยมันใหญ่ กินผักหลาย
บ่เกี่ยว มันกินผักหลายจนใหญ่
คนเลือกด้วยเอาด้วยเอาเนาะ
บอกว่าชิมได้ดี ชิมจากเขาทั้งหลังพุ้น โอ้ย
มันไก่
มันมัก
กวนนี่เด้อ กินเดียวเลย
ผักมักเน่า ผักเน่ามันมัก เป็นว่าเฮ็ดงานสวนเนาะ ผักมาผักเน่าเฮ็ดงานสวน ร่วมปลามันบ่ต้องหายากครับ เมื่อมันก็เต้นขึ้นเอง มันอยากให้กิน
โดด
ปลา
ปลานิล ปลานิลไปกิน
แล้วเมื่อหน้าคือแค้นเครือเขาอยากเหยียบกบ
ปลาเขาเดี่ยงเนาะในคลอง
โอ้ย ว่า <laughs> เมื่อหน้าอยู่บ้านหมอ แค้นเครือเมื่อมันอยากเหยียบกบ
เห็นกบตาย
สุดยอดเลยว่ะ
กบมาเลย เอานั่งก่อน
บ่ธรรมดา
จังเลย โอ้
แขนเครือมึง
ย่านเหยียบกบแขนเครือ
มาเด้อ เมื่อหน้า พี่น้องเด้อ แซ่บเหมือนกัน
มาเร็ว มาเร็ว
ก็บ่กินห่อ
เออ กูมื้อนั้นบ่ได้ มันมีแต่ท่านสมัยแต่มันบ่ได้ขี่ฮอได้ มันมีโดรนบินแล้วกูมื้อ คือแบบ กบหลาย
กินเบียร์ไปสองจอกหน่อย หน้าแดงเลย
เอาอีกเดี๋ยว เอาอีกเดี๋ยว
หน้าแดงเลยนะ
เบิดได้บ่
หน้าแดง แดงไม่ออก
ที่กินเห็นยังมึง
เบิดได้บ่เกี่ยว เอาอีกว่าไปซื้อใหม่
หน้าแดง แดงไม่ออก
เอาใหม่ไปกินพอแล้ว เดี๋ยวยกมาเมื่อไหร่
เบิดเด็กกูเทพ
เออพี่น้อง
เอฟซีเด้ ซื้อมากูไม่ไปกิน
ซื้อมายังปกติครับ
อ่ะ แล้วกัน เว้ย
ไปซ้ายค่ะ
แล้วกัน
มาบ่ได้แล้วตอนนี้
เด้ย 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 ใช่
ออกรถไฟแดงแล้วมาบ่ได้นะ รถไฟแดงคันน่ะเขาบอกของไฟเนาะ
ของไฟ
เขายิงยิง
โอ้
เขาเหรอ
ร้อยคัน
อ๋อ ไทย
โอเคนะ
นี่นิงเมียเนี่ยนี่นะ
ของไฟ ของไฟอยู่
เมื่อนั้นเราก็ว่าไฟเห็นมันลงมา โอ้ รถมันอยู่แล้ว ตัวนั้นก็ของอันนั้นเนาะ ของเน็ตตัวนั้นมันของมันเองมันจะนะ
คิดฮอดอ้ายอยู่บ่
งวดนี้ศูนย์ใหม่แล้วหวย
เอ้า เลยซื้อหายเลยเนาะ
เอา
เป็นที่เดียวเลย
แต่ยังว่าเราเป็นไข่เราลงมาบ่ได้ โซโบกผู้ว่ายันตีน
มันขึ้นไปหาอะไรบ่เกี่ยว
อ้าว เราบอกมันเนาะ เราเอิ้นว่าเป็นไข่แล้ว
เนี่ย ไข่ เออ ลงมาฮอดมัน
ก็ตำบักหุ่งเจ๊กับแจ่วเนี่ย
เออ นี่
ไปส่งเรา
เอาไปให้
เออ มีน้ำใจแล้วป่ะ เอาเนี่ยนิดหน่อย
เอิ้นบ่ได้กินนะ มา เอามาให้
เอาไปส่งเราก็ห้องป๊อกป๊อกมาส่ง
แล้วเป็นไข่
เอายาไปนำ เออมาเคี้ยวไปซื้อ เอายายังกับเคี้ยวดี
เราบ่สบาย
เอาแบบถุงใหญ่ๆบ่
เพื่อนนั่นได้เคี้ยวมากนั่นไม่ใช่ได้
ฮะ
ผู้ใด แอดออกแล้วมั้ง
เอาแบบถุงใหญ่ๆบ่
มันออกแล้วบ่
ออกแล้วไว้ก่อน แอด บ่เห็นปกติขี่รถ
เออเดี๋ยวมันขี่รถกวนตีนรถอะไร
หมูไปไม่รู้ไม่รู้เลยอ่ะ ไม่ตุ้ย
อืม
ออกแล้ว หรือว่าใหญ่กาวบ่จ้ะ ปกติอยู่กาเดียวบ่ บ่เห็น
บ่เห็นบ่เห็นเกี่ยว
บ่ต้องจะพ่อมาหา
แสดงว่าออกแล้ว
แต่ว่ามาหามึงประจำตาหวาย
อ๋อกินข้าวกินอะไรแล้วก็
บ่กินจะได้บ่กินแต่เช้า แต่แรงบ้านพุ่นนะ
เออแมน แต่แรกว่าที่บ่ได้กินข้าว
เจ้าฮะ
อืม
ไปกินยังครับ
กินขนม
แม่นบ่ซั่นเราถูกใจเลย
ให้โต3 ทุ่มบ่ เฮ็ดอยู่ไส
กินขนมเลยอะ
คือจัง2 ทุ่มก็บ่เห็น
จังว่า
เออ
มามาพี่น้องมา มาไอ้เดี๋ยวนี้
ทางใน
แซ่บๆเหมือนกันเลย
แบบนั้นกำลังดีเหลื่อม
เขามากินตีนว่ะ
ไว้เด้อไว้เด้อ เที่ยวของ
พี่น้อง
มากินตีน
แซ่บ
กินเด่นอยู่เด้อ
กินไก่ดอกว่ามันตีนน้อง
ประมาณก็นั่งติดข้าว
อ้าวเดี๋ยวตะกล้วยไปเถอะ
กูได้
กล้วย ดูพี่มึงดูหมามึง
ไปนครนายก
โอ้
ไปเท่าไหร่
ไปคนเดียวนะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไป
โอ้เก่ง
ก็ไปเบิดแล้วก่อน
มื้อนั้นที่ว่าไปหาหน่อไม้บ่มื้อจะแกงหน่อไม้ ไปกับมันน่ะ ขี่รถเด่นผู้
ไปรังสิต
ไปรังสิตกลับไปกลับมาเลาะหอดบ่ติด ขี่รถอย่างเดียว
โอ้
มือเป็นยังไง
ขี่รถเด่นเออ
เก่งค่ะ
ขี่รถเด่นหุ่นแถวพุ่นแถว
มันมีเงิน
ผู้สอบผู้สาว
น้ำมันมันได้น้ำมันมันได้
เดี๋ยว
ฮะ
แต่รู้นะโทรมาบอกว่าเอาอะไรเนี่ย
เอาอย่าง
เอาเบิร์ดเอาเบิร์ดอ้ายอยู่ใต้อะ
ผู้ใด
หาเบอร์แล้วเนี่ย
ผู้ใดอ้ายอยู่ใต้มันมีอ้าย
เอาไปเฮ็ดงานอยู่นี่วันหนึ่ง400
อยู่ใต้
เล่าแล้ว
อยู่ใต้
จะได้จักอยู่ไสบ่ฮู้
อยู่แถวแถวนี้แล้วป่ะ
ในวันหนึ่ง400
เออ
แถวทุ่มนี่แล้ว
อ๋ออิ่มดัก
ไปเฮ็ดอยู่ไส อยู่ไส อยู่ปทุม
เขาโทรมาหา โทรเบอร์ไอ้ยังบ่ได้บ่
นี่เบิ่งเจ๊ใหญ่เพิ่นเด้อนี่เด้อ แห่นอย่างเดียว
แล้วบ่มี ข่อยสิมีซะบ่ แต่เพจเขามีอยู่ เพจเขา
อันนี้เขียวโคตะ
เขียว เขียวโกตะ เขียวสมพรโกตะ
เบอร์เขาบ่มี
ฝากถึงบักเย็นแน่เด้อ บอกฝากถึงบักเย็นแน่
เดี๋ยว
เมื่อหน้าจะแค้นเครือเมื่อ
นั่นก็ประกาศหา
นั่นเหยียบกบ
ฝากเธอมึงเย็นหน่อยเจ๊เขียว สิว่างคลิปเลยเนี่ย
มาแห้งเลย
บ่มักเขา
กระเพาะหมูเฮายัง โอ้ย ยังหลายเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เหมือนกันเด้อบ่เนี่ย เอาอีกจานหนึ่งเนาะ
จะได้เห็นเด้อ ฝนมาเด้อ
ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝนสิมาเด้อ เอาเบิ่งฟ้าเด้อพี่น้อง ฝนสิมาเด้อ ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย